สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูก็ได้เมนู ตำปลาแดกตำปลาร้าปูนาดองนะคะตำแบบ รสชาติลาวๆบ้านๆใส่ มะกอกมาด้วยนะคะ ใส่มะ มะกอกมาหนึ่งลูกนะคะ ผักก็มีเยอะแยะมากมายอย่างที่เห็นนะคะ ใบบัวบก ยอดชะอม ยอดกระถิน ฝักกระถินอ่อน มะเขือม่วง มะเขือขาว มะเขือไข่เต่า แล้วก็มะระหนึ่งลูกนะคะ มะระขี้นกหนึ่งลูกเนาะ กินเลยน้ำลายสอโรยโรยเม็ดกระถิน มาด้วยนะคะ ร้านนี้แบบวันนี้ เม็ดกระถินแบบเก่าแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาขายไม่ออกเนาะ มันมีร้านเดียวหนูก็จำเป็นต้องซื้อมานะคะ เหมือนกับว่ามันหลายวันแล้ว เห็นไหม มีเม็ดเริ่มแบบเหลืองๆ กินเลย วันนี้หนูอยากกินแบบสบายๆนะคะ ไม่แบบ อืม ใช้มือ ปกติหนูไม่ค่อยชอบใส่มะกอก มะกอกนะคะ คือแบบหนูท้องเสียง่าย แล้วแบบ อืม มันก็ไม่รู้เนาะ คือแบบเหมือนกับแบบไม่ค่อยชอบด้วย มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า อยากกินบางครั้งนะคะ แบบใส่มะกอกนะ อืม แซ่บค่ะแซ่บ ตำเองนะคะ ปูนาดองนี่หนูซื้อมาจากรถ รถต่องแต่งนะคะ รถพุ่มพวงอะเนาะ ที่เขาวิ่งขายเป็นรถซาเล้งหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ ถุงเท่าไหร่ไม่รู้ หนูหยิบหยิบให้เขาจ่าย เอ่อ ให้เขาคิดตังค์ทีเดียวเลย หนูซื้อผักนะคะ เห็นผักเขาน่ากิน ก็เลยแบบซื้อนั่นซื้อนี่ ไม่ได้ถามราคา เท่าไหร่เท่าไหร่ หยิบหยิบหยิบแล้วให้เขาคิดเงินทีเดียวเลย <laughs> มีสี่ตัวนะ นี่หนูใส่มาแค่สองตัวนะ ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะคะ เพราะกินแค่นี้เนาะ กินได้แค่นี้ก็ใส่แค่นี้นะคะ อืม มองไม่เห็นผักหนู อืม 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 ปูดองนี่อร่อยมากๆค่ะ ไม่เค็มมาก เค็มกำลังดี ไม่มีรสหวานนะคะ แต่เค็มๆนัวๆ อืม เม็ดกระถิน อืม อันนี้ตัวน้อยนะคะ ตัวเล็ก อืม แซ่บดูดนิ้ว ขอกิน ฝักกระถินก่อนนะคะ เดี๋ยวมาละทีหลังเนาะ อืม สมะ ปูเนี่ยกินกับข้าวเนี่ยอร่อยเลยนะคะ ก็เป็นปูนาดองเนาะ รสชาติจะออกเค็มนัวนะคะ เหมาะกับกินกับข้าว บางเจ้าที่หนูเคยซื้อกิน เขาจะใส่น้ำตาลด้วยนะคะ แต่เจ้านี้ไม่ไม่มีนะ มีแค่รสชาติเค็มๆนัวๆ อืม เผ็ด หนูปวดหัวนะคะ หนูอยากกินแบบเผ็ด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  อืม โอ้ยเผ็ด ปูนาเนี่ย ปกติแล้ว หนูจะชอบกินกล้ามเขามากนะคะ ชอบกินกล้ามมากกว่าส่วนส่วนอื่นเลย ในตัวเขานะคะ แต่เห็นหลายๆคน พี่ๆน้องๆคนอีสานนะเนาะเขาไม่ค่อยกินกล้ามกันนะคะ เหมือนกับว่ามันแข็งไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ เขาจะกินแค่ช่วงลำตัวมันนะเนาะ เนี่ยเขาจะกินแค่ช่วงลำตัว กล้ามเขาจะเอาทิ้งนะคะ ที่หนูดูดูคลิปส่วนเยอะเนาะ กล้ามเขาอ่ะมันมันกรอบกว่าส่วนตัวอีกนะคะ มันก็แล้วแต่ความชอบนั่นแหละ <laughs> เคี้ยวเนี่ยกรอบก๊อบๆเลย เห็นไหมหนูเคี้ยว โอ้ยตายแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้ว <laughs> กินแบบเริ่มไม่โสภาแล้วนะคะ <laughs> อืม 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 เม็ดข้าวมันเริ่มแก่แล้วนะคะ แต่ก็ยังเคี้ยวได้อยู่ เพราะไม่ได้แข็งมากนะคะ เวลาหนูกินนะ ถ้าหนูยังกินไม่หมดเนี่ย หนูก็แบบ ยังไม่อยากปิดคลิปจริงๆนะคะ ยังไม่อยากจบคลิปเนาะ มันเป็นยังไงไม่รู้แต่มันจำเป็นต้องปิดนะคะ เพราะมันนานเกินมันก็ไม่ดีนะคะ กลัว ทุกคนที่รับชมหนูจะรำคาญนะคะ มันยาวเกินไปอะเนาะ <laughs> เพราะหนูเคี่ยวช้านะคะ อืม แซ่บค่ะ เดี๋ยวไปเอาข้าวสวยร้อนๆมาโรยนะ อืม แซ่บมาก โอเค เดี๋ยวหนูขอไปกินหลังคลิปนะคะ ให้มันหมดเนาะ <laughs> ถ้าจะหมดนี่ก็คงจะยี่สิบนาทีกว่า <laughs> เกือบสามสิบนาทีประมาณนั้นนะคะ ถ้าหนูกินหมดตรงนี้นะ จบคลิปนะ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมหนูมาตลอดนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอ ให้เจริญรุ่งเรือง ทุกวันทุกคืน ทุกคนทุกท่านนะคะ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านนะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ <laughs> ปิดคลิปก่อน